สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน พอๆกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
และสระก็มีด้วยเนาะ
ตอนนี้มาอยู่ในอัน ร้านโทรศัพท์พี่น้อง มาซื้อโทรศัพท์ให้ป้าเจ๊ดำเนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อ แต่เพิ่นว่าใช้แบบ พอเพียงนะ ย้านป้าเลาติดผู้บ่าวก็เลยให้ใช้แบบรุ่น <laughs> รุ่นกดเอา บ่ให้ใช้แบบสัมผัสหน้าจอได้เห็นผู้บ่าวเดี๋ยวสิกดไลก์ตลอด ก็ต้องขอบใจผู้ใหญ่ใจดีแม่เนาะทางกรุงเทพ
เจนลงมาบ่
เพิ่น ฝากเงินมาให้
ออกแล้ว นี่คือหนัก
ฝากเงินมาให้อั่น ซื้อโทรศัพท์ให้ป้าราคา แสนเก้าบ่ แสนเก้าพี่น้องเอ้ยแพงอีหลีหลอ <laughs> ราคาหนึ่งแสนเก้าหมื่นกีบ
บ่ทันลงมาบ่ซะเจน บ่
จ่ายตังไป เป็นเงินบาทนี่เท่าใดเนาะ
โอ้อะไรมันมีกี่ก็ได้
บ่อยากรู้อันอยากให้พี่น้องเพิ่นรู้นำนั่นนะเราบ่ ไล่เราก็ไล่บ่อยากเป็นปานใด
เอาขอขึ้นอยู่จริง
อิหยังเจ้าเฮ็ดแนวใด ใช้หน่วยมันน่ะ อ่าโทรศัพท์ตั้งโต๊ะพี่น้องบ้านเราเอิ้นโทรศัพท์ตั้งโต๊ะเพราะ
เวลาหมอไปหางัวพอสิ
อ่า
พอสิได้
หกร้อยหกสิบห้า หกร้อยหกสิบห้าพี่น้องเป็นเงินบาทหกร้อยหกสิบห้าบาท จ่ายไป รุ่นนี้สิบ่มีโปรโมชันเด้อพี่น้อง <laughs> รุ่นโปรโมชันมันต้องรุ่นนั้นสัมผัสหน้าจอ
เอาเงินไปเหีย
อย่า
เงินไปเกาะแก
ไม่ใช่ฮู้นำเจ้า เพิ่นว่าเวลา เจ๊ดำไปไสแล้วก็สิได้โทรหากันน่ะนะพี่น้องเพิ่น ป้าเพิ่นเลยฝากเงินมาให้ซื้อโทรศัพท์ให้
อะไรเพิ่น
หกร้อย ห้าสิบหก หกร้อยห้าสิบหกบาท ถ้าเป็นเงินกีบก็แสนเก้า แล้วก็สิมาติดฟิล์มพร้อมแหน่ ฟิล์ม
ว่าว่า
ลายกับกลางอยู่ตั้งแต่บ้านโพน เพิ่นติดให้ ลายโอ้ย บ่ผ่านมาตรการ อะไรสิมาติดเนาะ มีหลานสาวลูกสาวมาเมือง เอาละแม่เงิน อ้าว
ยาเจียนก็มี
บ่ได้มาบ่เจนจิรา มีพนักงานอีกคนหนึ่งเด้เราเคยอั่น เราแชตถามว่ามีบ่รุ่นนี้มีว่าซั้น เจ้าคือบ่ต้องแชตถามเธอ อยู่ไสตอนนี้
เอามาตีทำกันนะ
ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องวันนี้ป้าเราก็สิได้โทรหาผู้บ่าวแล้วเนาะร้อยเนาะ
ไปทำทีได้ปัวกับบัตรนี้ได้ไหมล่ะ
นี่เด้อเอาคือไปแก้ก่อนป้า
อย่าพวกเจ้าเกียรติที่ลูกละใช้ยังบ่ได้เบอร์อยู่
<laughs> กดเอา อันนี้คือโทรศัพท์ป้าพี่น้อง
ตาจอดิโช
เขาเอิ้นโทรศัพท์ตั้งโต๊ะบ่เฮ้ยใช้เบอร์หยังอะนะ
ผู้ร้านน่ะตื่นเต้นกว่าป้าจุ๊บเนี่ยจุ๊บเนี่ยอืม
โอ้ยบ่แปลงพัน
คือเหนียวแท้ชอบคือเหนียวแท้
มาแล้วมาแล้ว ก็ยันหัวก็กันหัวกากอยู่
ราคาตั้งแสนเก้า
<laughs> แล้วจังหวะ
แพง
ป้าปลามา
ต้องขอบคุณคุณแม่หลายๆเนาะฝากเงินถือโทรศัพท์ของยายให้ยายดำ
ไอ้ยายดำ
มาทอนซื้อของมาให้ถือใจบนที่เด็กฮะเอ้ยยังอีกเลย
โอ้คนดังนี่เว้ายากพี่น้อง
เจอใต้เจอยังไง
ลัดคิวซะ เอาให้นอกคลิปซะ เจิดไปเจิดมาอยู่
คนดังนี่แหละทันที
ราคาเขาก็บอกแล้วเนาะเงินไทยนะ
เรียบร้อย
หกร้อยหกสิบห้าบาท แต่เงินลาวเราน่ะแสนเก้าพี่น้อง โทรศัพท์ตั้งโต๊ะ เวลาไปใช้จั่งได้โทรตามกัน หรือว่าเพิ่นอยากโทรก็ได้ ใครแน่หน่อยเนาะ ติ้งอยู่ไส
บ่ย่านไปหางัวผัดงัวผัดมาคือมื้อละผัด
อันนั้นแหละจังหวะน่ะ
ห้องพลังพลังหมอเขาไปไกลแล้วมันก็บ่ได้ยิน
ผู้เตียง
ก็สงสาร
ฮอดเฮือนเขาอันน้องดำ
สงสารบ่ได้ย่างหอมตีผัดบ่เห็นงัวมันกลับมาผัดงัวอยู่พี่
โอ้บ่ทัน
ก็เลยว่า
บ่ทันได้มาง่าย
ก็เลยเว้าไปในคลิปว่าว่ามีผู้ผู้ใหญ่ใจดีซื้อโทรศัพท์ให้นางบ่ถ้ามีคุณแม่สิบ่ฝากเงินมาซื้อให้นาง
แม่นเราก็เลยพากันไปซื้อเนาะจั่งได้เกิดอุบัติเหตุรถยาง <laughs> รถยางแตกกลางทาง จูงจนว่าเหงาร้านแถวบ้านเรานี่มันบ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ยร้านซ่อมแถวบ้านเรานี่บ้านบ้าน ในบ้านนาโมงนี่ก็บ่ได้มีเดะนาโมงหนองแต้น่ะบ่ได้มีร้านซ่อมนะพี่น้อง
อุ้ยเสือ
คันซ่อมต้องไปซ่อมอยู่บ้านน้อยพู้นอึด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 ร้านเนาะอึดร้านแถวบ้านเรานี่
เสียไปข้างงามที่จี
โอ้ยไปเสียเงิน
โอ้
เสียเงิน
ย
อย่าบอกได้บอกสักยาไปชิมโฉบไปเสีย
บ่ได้มีผัวกองร้อนก็เสียกองร้อนพี่น้องเอ้ย
เสียเงินกองหลอนบ่
แม่น
นั่งลงนั่งลง ซื้อคำมาให้บาทหนึ่ง แต่ว่าเราเปิดมันด้วยร้อย บาทเจดำที่ได้พัวบาทนี้แหละพี่เนาะ
บัดนี้แหล้ว สิได้คุยผู้บ่าว
พี่น้อง ว่าจะได้คุยผู้บ่าวกับบาทนี้
บาทเจดำยีใจอายุ
อุ้ยดีใจเด้สิได้
ซะ
คุณแม่พาเงินมาซื้อโทรศัพท์ให้ว่าซั่นมือ
สิได้คุยผู้บ่าวกับบาทนี้แล้วพี่น้อง
โดเป็นอยู่
เอาเลย ตอนแรกมันก็จะบ่ขาดสายมันก็ <coughs> บ่ได้รับไปนอนแล้วนะหนู
อีละ
โอ้ยบาด
บาทนี้
อีร้อยซ้อนไปดำเนี่ย
นี้
เออ
โทรหาผู้บ่าวเด้อ
บ่ได้รับไปนอนแต่แท้บาทนี้นะ
ร้านเจ้าน่ะตื่นเต้นดีใจแต่สิได้เห็นโทรศัพท์ป่ะ ไอโฟนบ่โอ้ยป้าใส่ไอโฟนมาเป็นดอกว่า เอาเบอร์ป้า
ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้อง
เอาเบอร์ป้าใหม่เด้อร้อยเด้อ
อ่ากดเอากดเอา แจกเลยบ่เบอร์นี่
แจกเบอร์ก่อน
บ่แจกบ่แจกเดี๋ยวสิบ่ได้อยู่ได้นอน
ไปแจกเบอร์มาก็บ่ได้รับไปนอนแล้วเนาะ
เออ โทรมาหากันคุมื้อบ่ไหวเด้เนาะ
เลย ศูนย์สามศูนย์
ใช้สายชาร์จแบตก็อยู่ในห้างเลย
แมนโทรศัพท์แบตก็มี
เบิ่งดูอย่าว่าลืมสายชาร์จแบต
เออนี่ดีเบอร์มัน
เออเบอร์มันก็อยู่ในหั้นแหละ
การจากแบตมันก็มี
เอาไปชาร์จไว้ได้ไหม
บอกเขาว่ากูบ่ได้มีผัวกองร้อนนะชูบ่เก็บไปให้กองร้อนกินเขา
มันก็เบอร์เบิด
<laughs> บ่เกี่ยวกับผัวบ่
บ่เกี่ยวกับผัว
เออมีสายชาร์จเรียบร้อย
นี่ใส่จ้ะ
บ่ได้มีผัวกองร้อนยังมาเก็บเงินว่ะ
เปิดเครื่องมันดูมันเปิดได้อยู่
เนี่ย
เขาจะเปิดเครื่องแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ได้ เออก็เปิดแล้ว
เออ
นี่โทรเอาเบอร์ประดำแม่กันหน่อยไปแต่งัวมาเพราะได้โทรหาพลัง โทรหาประดำนี่เนาะอันนี้เบอร์นะ
บ่โทรกันบัดสินัดไปอันนัดอันเล่น
ไปหันไปนี่บ่
เออรถแห่
บ่รถเฮยังว่าอยู่นำกันตลอด
บ่แล้ว
หมายถึงอัน ยามมื้อแลงเพิ่นย่างหางัวใกล้ๆไปเออกระดิ่งกิ้งกิ้ง เห็นแล้วงัวมาเด้อมาเด้อ
ก็เลยว่าง่วงบ่เห็นเด้อก็ได้ว่า
มันก็บ่เอาในแนวนะ
ป้าแล้วเว้าหยัง
ง่วงแม่อันพ่อใหญ่โซยังบ่ได้เห็นนะ
อืม
งัวเสียบ่เสียจักมื้อแล้วน่ะป้า
เสียแต่เสียตัวเดียว
โทร
ลูกน่ะมา
เสียเตอะ
เออ
อืม
มันมีพิรุธเลยเนาะ
ไปนำกันไปบ่มานำกัน
งงเนาะ
มันก็ห่วย ตกใจได้ผู้เจ้าง่วงเนาะ
อืม
ใช่ๆมาเบิ่งดูเบอร์น่ะเฮ้ย
เก็บเลยดิ
เก็บแล้วอาญาซะเดี๋ยวป้าสิบ่ได้นอนบ่ว่าแต่ป้าและเฮาแหละนอนนำกัน ว่าสิติ๊งติ๊งติ๊งเสียงก็เสียงสิดังอันนั้นนี่ เผลอๆกับผู้สิโทรมาก็ประเภทเขาประเทศเด้อ <laughs> สิโทรมาเรื่องของเรื่องน่ะ
มึงอย่าได้เท่นเลยอย่าโทรมากวนเวลานอน
<laughs> กับประเทศนั่นแหละสิโทรมา เป็นสาย
โทรศัพท์ตั้งโต๊ะธรรมดาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็ซื้อตามจำนวนเพิ่นฝากมาให้เนาะถ้าไปซื้อมือถือก็ย้านอันเจ๊ดำใช้บ่เป็น
เป็นสายเรียกแล้ว บ่แม่น
สิใช้เป็นอยู่บ่ไฮไลต์
ก็ซื้อไอโฟนนะก็ซื้อเกมให้ประดำ
เออกุยเออเยี่ยมโลดเนาะหนู
ก็ซื้อไอโฟนนะก็สิโหลดเกมให้ประดำเล่น
จักแลสิมีอั่น
เออ
โอ้
มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นว่าอันราคาสามสี่ห้าพันเนาะก็สิได้
ให้ให้ เออ อาจสิให้หัดเล่นอันนี้ก่อน
อือ
เดี๋ยวต่อไปอาจสิเป็นอันสัมผัสหน้าจอ
เนาะหนูเนาะ โอเคโลดเฮาน่ะเนาะ
สิพากันเติมเน็ตมื้อละสามใบอยู่นะ
พูดแล้วกับหลานน่ะ
<laughs> เล่นบ่มีหยุด เล่นบ่มีหยุดบ่มีหย่อน
เหมือนกันเหมือนกัน
มึงก่อนมึงก่อน
ลาแล้วพี่น้อง ขอบใจสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ขอบใจสุผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมขอบใจทุกคนนั่นแหละเนาะที่
เอามาเห็นยังอันนี้
แม่น
ติดตามบ่แม่นขอบใจแต่
ก็เลี้ยวมาทางพี่ติ
บ่แม่นสิขอบใจแต่ผู้ซื้อซื้อของให้ฝากของให้บ่แม่นนะพี่น้องขอบใจเบิดสุผู้ทุกคน
บ่ได้ยินว่ารถหัวอยู่ไส
บ้านอุดมไชย
อุดมไซน้อย จูงฮอดอุดมไซใหญ่
อุดมไชยใหญ่จนชีวิตร้านก็บ่มีอีก
ของร้านน่ะข้อยเห็นอยู่หัวบ้านว่ะปรากฏอยู่
ร้านมีร้านเดียว
ของขี่รถกายไปกายมา
ไอ้เข้มเลยเป็นคนงัด ไอ้เข้มไปนำหลัง
ไปก็กรรมของเวรอีกสร้างบ่อยู่ไปงัดเองอีก
เกิบโอ้ยเหงาจูงก็แดดอีก โอ้ย ไปแล้วพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
ไป